รายการแรกรายการที่1นี้นะคะ องค์นี้ค่ะ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อชินปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินแห้งๆปิดทองเก่าๆ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่1 300 บาทนะคะ รายการที่1รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เนื้อเก่าๆดำๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยด้านหลัง เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้รายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการที่3รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆ องค์พระมันๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบราดำนะคะ ที่องค์พระชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆคราบราดำนะคะ ชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยสภาพดีนะคะ สภาพแบบเอาลงมาจากหิ้งเลยนะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะไม่มีเสียงกิ่งนะสวยๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ300 บาทรายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาทค่ะรายการที่5รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่6รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆแบบนี้เลยสภาพผ่านการใช้งานมา พระสมเด็จนะคะเนื้อหนึบๆเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ สวยเก่าเดิมๆเลยด้านหลังปั๊มตาเจดีแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆเป็นพระเนื้อผงแห้งๆรายการที่6นะคะ300 บาทค่ะรายการที่6 300 บาทนะคะรายการที่6ค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลเนื้อทองแดงรมดำค่ะ นี่นะคะเส้นเหรียญใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเป็นช้างนะคะรูปช้างถือดอกบัวนะคะเขียนปี2521ค่ะจังหวัดสุรินทร์นะ เป็นเหรียญจังหวัดสุรินทร์นะคะเนื้อทองแดงรมดำเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะพี่คะ รายการนี้เป็นรายการที่7 300 บาทค่ะรายการที่7เหรียญหลวงปู่ดุลรายการที่7นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญนะคะเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าสภาพดีแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆ กันน้ำได้นะคะรายการที่8 300 บาท300 บาทค่ะรายการที่8พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยจะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีกันทุกรายการค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ เก่าๆแห้งๆเลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยสภาพดีนะคะ ผงจุกเก่าๆเนี่ยนะคะ พระเนื้อดินนะคะ เป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา สวยเก่าแห้งแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆนะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเนื้อสีทอง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ คราบลาลักสีดำนะคะ คราบลาดำขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบลาดำขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี ใต้ฐานจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน คราบลาดำจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์นะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สวยเดิมเป็นเนื้อสีทอง รายการที่10 300 บาทนะคะ รายการที่10ค่ะ300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ รายการที่11นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เป็นพิมพ์ผ่าปากนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่11 300 บาทนะคะ รายการที่11 300 บาทค่ะ รายการที่11นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่12รายการที่12นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์นะคะ เหรียญเนื้อทองแดงขึ้นพลายเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเนื้อทองแดงขึ้นพลายเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญวัดปากแรดอำเภอบาลังกับจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่12 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อทรัพย์ รายการที่12 300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อย เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทรัพย์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่13 300 บาทค่ะ รายการที่13รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อกะลานะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เนื้อกะลาแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าแห้งๆสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่14 300 บาทค่ะ รายการที่14รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่15รายการที่15นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ ใบหน้าชัดเจน หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆ ด้านหลังเหรียญนะคะ เขียนปี2517ค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะคะ ขอบข้างสวย เนี่ยนะคะ ดูดีแบบนี้เลย รายการที่15 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลย รายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทค่ะ รายการที่15รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสวยๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าแห้งๆนะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆสภาพดีรายการที่ 17 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ เก่าๆเนื้อแห้งๆนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาทค่ะ สมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่ 18 300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นะคะ เป็นตะกรุดลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ ตะกรุดนะคะ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านในเก่าเลยนะคะ ด้านในเก่าเนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 19 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่ามาแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นยันตัวหนังสือแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ 20 เหรียญอาจารย์มั่น เนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบกุไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะพี่ขา เป็นพระอะไรนะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมาพร้อมรัดกระเช้ารัดลวดมาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมรัดลวดนะคะ ขึ้นสนิมแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะองค์นี้ แห้งๆเก่าๆเดิมๆตามสภาพเลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 21 นี้นะคะ 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาพร้อมรัดลวดนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่22นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเดิมเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระคงนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆตามสภาพเลยค่ะ รายการที่22 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อสีผิวแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 23 300 บาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ 23 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเก่าสภาพดี ยันสวยๆแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ 24 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลย พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สีสวยเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาทเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนัก 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตากลีบดอกบัวล้อมรอบ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ขอบเหรียญสวย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ รายการที่ 26 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 27 เป็นสมเด็จพระปิลันนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 27 สมเด็จพระปิลันนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆ ราดำขึ้นเห็นชัดเจนในเนื้อพระเลยนะคะ องค์นี้ คราบราดำนะคะ เห็นชัดเจนในเนื้อพระแบบนี้เลย รายการที่ 27 300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ รายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธด้านหน้านะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นสมเด็จพระพุทธนะคะ สวยๆค่ะ แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชร เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าสวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 28 300 บาทนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้า 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 เนี่ยนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้